กราบสวัสดีครับวันนี้พบกับผมอีกครั้งแล้วครับนะครับกับ PRP0 ใน part ที่ 2สำหรับเรื่องหลอนๆของ PRP0 นะครับหลายๆคนที่คอยติดตามช่อง PRP0 เนี่ยอาจจะคิดว่าผมเนี่ยหายไปนานหายไป 5-6 วันเลย แต่ผมมีเหตุผลนะครับก็คือผมนั้นไม่ค่อยสบายและเสียงที่มา ทำคลิปให้ท่านผู้ชมได้เห็นวันนี้ก็ เป็นเสียงที่ผมยังไม่หายดีนะครับแต่ว่าผมก็ต้องฝืนไปทำงานประจำของผมอยู่ด้วย ผมก็เลยอยากจะมาบอกทุกคนว่า PRP0 ยังไม่ได้หายไปไหนนะครับสำหรับช่องนี้คนที่ติดตามก็อย่าเพิ่ง unsubscribe ไปนะครับวันนี้พี่เองก็ยังไม่หายดีแต่ก็ฝืนตัวเองเพื่อที่จะมาทำคลิปให้ทุกคน ได้หายคิดถึงและก็ได้รู้สึกว่าพี่ยังทำคลิปอยู่ นะครับสำหรับวันนี้พี่เองก็จะมาเล่าเรื่องหลอนๆของ PRP0 ให้ทุกคนฟังเหมือนเดิมแต่วันนี้พี่จะมาอธิบายเรื่อง วิญญาณมีจริงไหม สำหรับตัวพี่เองเนี่ยพี่คิดว่าวิญญาณเนี่ยมีอยู่จริงนะครับเพราะว่าตัวพี่เองเนี่ยได้ประสบพบเจอมากับตัวเองและพี่มั่นใจว่าวิญญาณเนี่ยมีอยู่จริง เพราะเรื่องแรกเนี่ยเป็นการเจอผีโดยบังเอิญผีหรือวิญญาณพี่ขอเรียกผีแล้วกันเพื่อให้ทุกคนเข้าใจว่ามันคือ วิญญาณ เรื่องแรกเนี่ย มันเกิดขึ้นเมื่อตอนพี่อายุ12พี่เนี่ยไป เข้าค่ายลูกเสือโลกพี่เนี่ยได้ไปเข้าค่ายที่จังหวัดฉะเชิงเทราเป็นเวลาทั้งหมด3วัน ต้องบอกว่า3วัน2คืน วันแรกที่ไปเนี่ยเราก็ทำกิจกรรมนันทนาการตามปกติก็ยังไม่ได้เจออะไร พอวันที่2พอในวันที่เข้าสู่วันที่2เนี่ยพี่ ในคืนนั้นอ่ะพี่ต้องไปเข้าค่ายค้างแรมบนภูเขาซึ่งอยู่ในป่าจริงๆพี่เองก็เลย ทำกิจกรรมตามปกติไป จนกระทั่งถึงเวลากลางดึก ตัวพี่เองเนี่ยก็ เข้าเต็นท์นอนตามปกติก็เป็นเวลาประมาณ สองทุ่มครึ่ง สามทุ่ม พี่เองพี่ก็คุยกับเพื่อนว่า เราก็ นอนดีกว่าเพราะว่า สามทุ่มแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ทำกิจกรรมอีกก็เหนื่อยกันอีก ปรากฏว่า ประมาณนะพี่ดูเวลานาฬิกาข้อมือตอนนั้นประมาณ สี่ทุ่มกว่าๆ พี่เนี่ย ปวดฉี่พี่ก็เลยสะกิดเพื่อนว่าเฮ้ย ไปฉี่เพื่อนกันหน่อยพี่ไม่ไหว ผมเนี่ยไม่ไหว ไปฉี่เป็นเพื่อนกันหน่อย จะบอกว่าที่เรากางเต็นท์นะคือบริเวณป่าทั้งหมดนะและอยู่ตรงภูเขา และอยู่บริเวณภูเขาทั้งสิ้น พี่ก็เลยตัดสินใจชวนเพื่อนพอเพื่อนเนี่ย ไปก็ได้ พี่ก็เลยตัดสินใจมุดเต็นท์ออกมา ลูดเต็นท์ออกมาแก้ พอถึงเวลามุดออกมาเพื่อนพี่ก็มุดนำออกมาพี่ก็มุดตามออกมาแต่สิ่งที่พี่เห็นอยู่ตรงหน้าก็คือครูฝึก มีครูฝึกคนหนึ่ง ยืนหันหลังให้พี่คือใส่เครื่องแบบครบเลยตั้งแต่หัวจดเท้า ก็คือเดินถามก็ไม่ได้พี่ถามเขาว่าประมาณว่า ครูครับผมขออนุญาตไปฉี่หน่อย ได้ไหมครับครูก็เงียบก็คือไม่มีเสียงตอบรับอะไรจากคุณครูกลับมาเลยแม้แต่คำเดียว แต่ครูคนนั้นกลับเดินค่อยๆเดินทีละก้าวทีละก้าวนำพี่ไป พี่เองก็ไม่ได้คิดอะไรมากก็คุยกับเพื่อนว่าเขาคงพาเราไปฉี่ เพราะมันดึกแล้วครูก็คงง่วงเขาก็เลยไม่ได้ตอบอะไร พี่ก็เลยเดินไปตามคุณครูฝึกไป จนกระทั่งไปหยุดอยู่ที่ที่หนึ่ง ที่ที่นั้นเป็นที่ มีต้นไม้ใหญ่เยอะ ครูฝึกเขาก็หยุด พี่เองก็ครูเขาคงให้ฉี่ตรงนี้เพราะมีต้นไม้เยอะให้เรายืนแอบแอบฉี่กัน ต่างคนทั้งพี่ทั้งเพื่อนก็ไปยืนหลบมุมกันฉี่ตามโคนต้นไม้ พอหันกลับมาหลังจากที่ ฉี่เสร็จก็คือหันกลับมาที่ที่ครูฝึกอยู่กะจะบอกเขาว่าเสร็จแล้วครับครูไปกลับเต็นท์กันแต่ปรากฏว่าตรงที่ครูพี่ยืนอยู่ตอนแรก เขาไม่อยู่แล้ว แต่เขากลับไปยืนอยู่ทางกลับ ผมพูดแล้วขนลุกเขาไปยืนอยู่ที่ทางกลับ ทางที่จะกลับเต็นท์ พี่ก็งงว่าเอ้ย เขาไปยืนตรงนั้นได้ไงวะไม่มีเสียงเดินเลย แต่พี่ก็คงคิดกับพี่ก็เลยคุยกับเพื่อนว่าเฮ้ยเขาก็คงไปยืนรอเรากลับแหละ มันคงไม่มีอะไร เขาก็แล้วเขาก็เดินเดินค่อยๆเดินทีละก้าวเหมือนเดิม จนกระทั่งมาถึง เต็นท์เขาก็ลูดเต็นท์ลง แล้วเขาก็มุดเต็นท์เข้ามา พี่กับเพื่อนก็อ่ะครูเข้าแล้วเราก็เข้าตามแล้วก็มุดเต็นท์ตามครูฝึกเข้ามาแบบไม่ห่างเลยนะ คือแบบประมาณว่าติดๆเลย แต่ปรากฏว่าสิ่งที่พี่เจอและสิ่งที่พี่เพื่อนสิ่งที่เพื่อนพี่เจอ นั่นก็คือ ครูฝึกประจำเต็นท์ของพี่เนี่ยเขานอนหลับใส่เสื้อกล้ามตัวเดียว แล้วก็ใส่กางเกงเป็นกางเกงลูกเสือ ตัวเดียว ถุงเท้ารองเท้าแล้วก็หมวก ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกี่ยวกับลูกเสือคือเขาไม่ได้ใส่อะไรเลย แล้วน้องๆล่ะคิดว่าที่พี่เจอเนี่ยเป็นผีหรือเป็นครูฝึกที่ถอดเสื้อผ้าไวมาก นั่นคือเรื่องแรกที่พี่ได้ไปประสบพบเจอมากับตัวเอง ส่วนเรื่องที่สอง เนี่ย มันเป็นการที่พี่อายุ14พี่เริ่มเล่นโขน เป็นครั้งแรก พี่ก็ได้เล่นเป็นหนุมานก็รับบทจากตรงนั้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนขึ้นม.4 พี่เนี่ยเรียนสายวิทย์คณิต ก็คือเริ่มจะไม่ค่อยมีเวลาแล้วตัวพี่เองก็ติดกิจกรรมมาก จน คุณครูประจำ การแสดงโขนเนี่ยปลดพี่ออกไปเป็นมัจฉานุ พี่ก็เลยด้วยความเป็นเด็กอะเนาะ มันเกิดความน้อยเนื้อต่ำใจก็เลย ไหว้พ่อแก่ แล้วบอกว่าถ้าอยากให้ผมเล่นโขนจริง ผมขอเจอเลย ผีวิญญาณหรืออะไรก็ได้ที่ ทำให้ผมรู้ว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงแล้วผมจะยอมเป็นมัจฉานุและเล่นในบทตัวรอง สัปดาห์แรกเลย มันเป็นหน้าฝนนะพี่จะเล่าให้ฟังมันเป็นหน้าฝนหลังจากที่พี่จุดไหว้พ่อแก่เสร็จพี่ก็ไปซ้อมละครโขนปกติ พอถึงเวลากลับบ้านพี่จะเดินกลับเพราะว่าระยะทางจากโรงเรียนถึงบ้านเนี่ยจะประมาณ1 กิโล พี่ก็เดินทางกลับตามปกติเดินเท้ากลับ ช่วงวันแรกๆตั้งแต่พี่จุดธูปบอกพ่อแก่ จะมีเสียงคนเดินตามแฉะแฉะแฉะเสียงเป็นเสียงเหยียบน้ำฝนนะพี่จะเดินก่อน ก็คือไม่ได้กางร่มก็เป็น เรื่องธรรมดาของเด็กเนาะไม่กลัวฝนพี่ก็ไม่ได้กางร่มก็เดินตามปกติไป แล้วก็กระเป๋าก็เป็นกระเป๋าผ้าร่มก็คือไม่โดนฝนอยู่แล้ว พี่ก็เดินไปแฉะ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  แต่พี่ได้ยินเสียงคนเดินเหยียบน้ำตามคือแฉะ แฉะแฉะตามตลอดทางเลยจนถึงเวลากลับบ้าน พี่เองก็เริ่มรู้สึกว่า ชินแล้วว่ะสัปดาห์หนึ่งแล้วเป็นแบบเนี้ย พี่ก็เลย หันไปมองพ่อแก่ พ่อแก่ถ้าเป็นอย่างนี้ผมไม่เชื่อว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงน่ายังไม่หยุดพี่ยังไม่หยุดพี่ก็เลยแต่หลังจากที่พูดไปประโยคนั้นไป หลังจากนั้นนะอันนี้เรื่องจริงนะครับดูดิขนลุกคือพูดแล้วขนลุก คือ สัปดาห์ที่2เข้าสู่สัปดาห์ที่2พี่เดินกลับบ้านเวลาประมาณทุ่มหนึ่ง ประมาณ 6:30 ทุ่มหนึ่งเนี่ยมันก็หน้าฝนนะมันจะมืดไวหน่อย ได้ยินเสียงคนเดินตามไม่พอ หลังจากนั้นเสาไฟฟ้านะ มันจะมีไฟใช่ไหม พี่เดินถึง ดวงไหนพี่เดินถึงไฟหลอดไหน ไฟหลอดนั้นจะดับ ไฟบนหัวพี่จะดับทันที แล้วพอพี่เดินผ่านไปปุ๊บ ไฟหลอดนั้นจะติดแล้วไฟที่บนหัวพี่ดวงใหม่มันจะดับ สลับกันไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยจนถึงบ้านพี่ พี่เริ่มรู้สึกใจคอไม่ดีแล้วแต่มันเป็นอย่างนั้นอยู่สัปดาห์หนึ่งเหมือนเดิมเลยได้ยินเสียงคนเดินตามไฟดับดับดับติดติด มีวัน พี่ไม่ได้ท้าพ่อแก่แต่พี่พูดลอยๆขึ้นมาว่าเฮ้ยเลิกทำงี้เถอะกูไม่กลัวมึงหรอกถ้าเป็นผีจริงๆมึงลองทำให้ไฟข้างๆกูเนี่ยบ้านข้างๆกูเนี่ยดับดิ พอหลังจากที่พี่พูดประโยคนั้นเสร็จ ทุกคนนะ นี่คือเรื่องจริงขนลุกครับดูเอา <coughs> ขอโทษนะครับ <coughs> ไม่สบาย คือ ไฟบ้านทั้งหลังนั้นดับพึบ โอ้โห วิ่งกลับบ้านนะ พี่วิ่งกลับบ้านแทบไม่ทันเลยวันนั้น หลังจากวันนั้นคือพี่ก็ ยังรู้สึกว่า เริ่มน่ากลัวแล้วพี่เริ่มรู้สึกอยากจะไปขอโทษพ่อแกแล้ว แต่มีเหตุการณ์อยู่เหตุการณ์หนึ่งคือพี่ไป หาเพื่อน เพื่อทำการบ้าน ปรากฏว่า ระหว่างทางกลับบ้านคือวันนั้นพี่ไม่ได้ซ้อมโขน ระหว่างทางกลับบ้านประมาณทุ่มนึง พี่ก็เดินกลับบ้านตามปกติ พี่ก็กางร่มด้วยวันนั้นฝนตกแล้วก็ถือแค่หิ้วสมุดไปไม่ได้สะพายกระเป๋าไป ก็กางร่มกลับบ้าน มีเงาเดินตามพี่ แล้วพี่วันนั้นพี่ยอมรับพี่คุยโทรศัพท์กับแฟนอยู่ แล้วพี่ก็กางร่มแล้วพี่ก็เดินกลับบ้าน แต่ระหว่างทางกลับพี่เห็นเงาเดินตาม พี่ก็เลยตัดสินใจว่าเฮ้ย หรือว่าจะเป็นโจร จะมาขโมยโทรศัพท์ที่อยู่ในมือเราหรือเปล่า พี่ก็เลยตัดสินใจว่า เดี๋ยวพอก่อนถึงบ้านมันจะมีเขตป่า พี่จะดึงร่มลงแล้วดึงร่มลงแล้วหันกลับไปดูหน้า ถ้ามันเป็นโจรจริงพี่จะวิ่งเลย พี่ถึงพอใกล้จะถึงป่าพี่ก็เลยตัดสินใจว่านับ 1 3ในใจแล้วดึงร่มลงฟับแล้วหันไปดูหน้า หันไปดูหน้าเสร็จแล้วพี่จะวิ่งเลย ถ้าเกิดอะไรขึ้นเรายังจำหน้ามันได้ พี่นับ 1 2 3ดึงร่มลงหันกลับไปดูฟับ ไม่มีใคร และนี่คือเรื่องจริง ที่ทำให้พี่แทบจะอยากจะไปไหว้พ่อแก่แล้วขอโทษ แต่เหตุการณ์พวกนั้นยังไม่จบก่อนที่พี่จะไปขอโทษพ่อแก่ เช้าวันงานแสดง พี่รู้สึกว่าเอ้ยกูเป็นตัวรอง กูไม่จำเป็นต้องไปอยู่เช้าไปต่อบทหรือไปแต่งหน้าไปแต่งตัวไว ไม่ต้องรีบ ให้ตัวหลักๆเขาแต่งไปก่อนเพราะมันเป็นปกตินะตัวหลักเขาจะแต่งก่อน แต่ วันนั้นนะพี่ได้ยินเสียง เหมือนคนทุบประตูหรือทุบตู้อะไรสักอย่างปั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 ง พี่ก็สะดุ้งตื่นมารู้แล้ว เดี๋ยวไปเอง เดี๋ยวไปแล้ว อีกสักพักนึง แม่พี่ตะโกนขึ้นมา เฮ้ยแม็กมึงไม่ไปเล่นโขนเหรอวะ พี่ก็เลยบอกว่า อ้าวเมื่อกี้มาเรียกรอบหนึ่งแล้วไม่ใช่เหรอแม็กก็บอกเดี๋ยวแม็กลุกเอง แม่พูดประโยคหนึ่งกลับมา กูยังไม่ได้มาเรียกมึงเลยนี่มันจะ7 โมงอยู่แล้ว กูก็นึกว่ามึงจะลุกเอง พี่หน้าชาเลย หลังจากพี่รู้สึกตัวเองหน้าชาพี่รีบแต่งตัวเลย และรีบไปหาพ่อแก่แต่งตัวเสร็จอะไรเสร็จพี่จุดธูปพร้อมกันจุดธูปเพื่อบวงสรวงพร้อมกันกับเพื่อนๆแต่พี่อธิษฐานในใจว่า พ่อแก่ ขอให้งานแสดงครั้งนี้ผ่านไปและลุล่วงด้วยดี และขอโทษ ที่ผมไปท้าทายท่าน ทำให้ผมต้องเจอเรื่องราวแบบนี้ ผมเชื่อแล้วว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริง และนี่คือเรื่องจริงที่พี่ประสบพบเจอมากับตัวเองจนทำให้พี่รู้สึกว่า ผียังไงก็มีจริง ฟันธง 100% ถึงแม้ว่าวงการวิทยาศาสตร์จะออกมาบอกว่าพิสูจน์ไม่ได้ ความเชื่อก็เลย 50-50 แต่สำหรับตัวพี่เองเชื่อว่ามี 100% แต่ถามว่ากลัวไหมพี่ไม่ได้กลัวแต่พี่ก็ไม่ลบหลู่อีกแล้ว นี่คือต้นเหตุที่บอกว่าไม่เชื่ออย่าลบหลู่นี่คือเรื่องจริงเลย และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดสำหรับ PRP Zero ในวันนี้นะครับ หากผิดพลาดประการใด PRP Zero ก็ขอประทานอภัยมาด้วยเนื่องจากพี่ไม่ค่อยสบายนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พี่ด้วยใครมีเพื่อนที่ชอบฟังเรื่องผี ให้เขามากดติดตามพี่ไว้นะเพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องผีหลอนๆไปกับ PRP Zero ด้วยนะครับสำหรับวันนี้พี่ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ บาย